เอาของขวัญกลับบ้าน เพราะนางบอกว่ากูไม่เอาอะไรเอามาให้ มันคืออะไร กินก็กินไม่ได้ เอากระดาษอะไรมาให้โอ้ย
หมุนอย่างนี้นี่หมุนอย่างนี้ได้
นางไม่เอา นางบอกเอาอะไรมาให้กู
นี่ไงแม่เห็นไหม
อืม
หนึ่งร้อยเนี่ยเห็นไหมเขาเอาแบบ
ไม่ไม่เอาก็เอามาคืนดิ
ร้อยร้อยร้อยแม่เข้าใจป่ะนี่
ไม่เป็นไร แม่เอาไม่เอาเนี่ย
เอาไหม
เอาไม่เอา
แม่พูดแม่พูดให้กล้องมันไหนพูดดิพูดให้กล้อง
เอาเอาหรือเปล่า
พูดให้กล้องไป
เอาไหมไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ
มานี่มานี่มานี่มามาไม่เข้าใจ
อ่ะ
แต่เขาเข้าใจ เข้าใจ
เจ๊แกเข่าเจ็บเปล่า
วางลง ไม่เป็นไรถือว่ามามาไม่เอาจบ
เข่าเจ็บป่ะ
เข้าใจ
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday
ลองก็ก่อน Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy birthday แม่ไม่รู้แม่ แม่มันคือเงินแม่
นะ เลยแม่ Happy Birthday
รับสองมือรับ
แต่แม่ต้องแม่ต้องนับนะแม่ต้องทายว่าอันเนี้ยเท่าไหร่
ยิบยิบยิบ
ถ้าแม่ทายไม่ถูกเอากลับ
หนึ่งหมื่น
แต่ถ้าทายถูกได้ไปเลย แม่ทายก่อนว่าอันเนี้ยทั้งหมดเนี้ยกี่บาท
ไม่รู้
อ่ะไม่งั้นแม่ทายเอากลับเลยนะ
แม่บอกเร็วมือหนึ่ง
เอาเท่าไหร่
หนึ่งหมื่น
ฮะ ฮะ
หนึ่งหมื่นมาก
เท่าไหร่
หนึ่งหมื่น
ฮะ
หนึ่งหมื่น
พูดดัง
สองหมื่น
ฮะ
สองหมื่น
โอ้ยตายครับ
โอ้ย
สองหมื่นบอกไปดิ
เท่าไหร่
สองหมื่น
เท่าไหร่
พูดสิ
ไม่ใช่เออ
ไม่รู้
ให้ทาย
ไม่รู้
เออสองหมื่นอ่ะ
อ่ะอย่างงั้นเดี๋ยวก่อนนับ ถ้าเกิดไม่ใช่สองหมื่นก็เอาคืนอ่ะ
อ่า
พอดีสองหมื่นอาม่า
อ่าทายถูกสองหมื่นดีใจไหมแม่
ก็
แบงค์นี่แบงค์
คืนที่หมามา
ฮะ
นอนแกะแกะไปเหรอ
ฮะ
แกะ
เอาแม่งงอีกนะ
อาม่าบอกว่าอาม่า
แม่ยิ้มหน่อยสิ
อาม่ามองแต่
อ่ะ
โน่นโน่น
โอเค
อะไรนะ
เอาไปเก็บที่เดิม
แม่ คอนเทนต์เสร็จแล้ว
นางไม่เอา นางบอกเอาอะไรมาให้กู
นี่ไงแม่เห็นไหม
อืม
หนึ่งร้อยเนี่ยเห็นไหมเขาเอาแบบ
ไม่ไม่เอาก็เอามาคืนดิ
ร้อยร้อยร้อยแม่เข้าใจป่ะนี่
ไม่เป็นไร แม่เอาไม่เอาเนี่ย
เอาไหม
เอาไม่เอา
แม่พูดแม่พูดให้กล้องมันไหนพูดดิพูดให้กล้อง
เอาเอาหรือเปล่า
พูดให้กล้องไป
เอาไหมไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ
มานี่มานี่มานี่มามาไม่เข้าใจ
อ่ะ
แต่เขาเข้าใจ เข้าใจ
เจ๊แกเข่าเจ็บเปล่า
วางลง ไม่เป็นไรถือว่ามามาไม่เอาจบ
เข่าเจ็บป่ะ
เข้าใจ
เอาของขวัญกลับบ้าน เพราะนางบอกว่ากูไม่เอาอะไรเอามาให้ มันคืออะไร กินก็กินไม่ได้ เอากระดาษอะไรมาให้โอ้ย.